พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็ ลงมาอัปเดตน้ำแก่งพี่น้องตอนนั้นไปน้ำเซเนาะมานี่น้ำแก่งพู้น จนฮอดครึ่งไร่นาเนาะ บางเราไปถ่ายบางคลิปตอนนั้นหั้นสิบ่นี้พี่น้อง สิบ่ขึ้นปานนี้เนาะ ตอนนี้น้ำเซก็อยากบกลงแล้วพู้นพี่น้อง มันขึ้นมาฮอดนาซุมพี่เนาะ พี่ ครึ่งไร่นาพี่น้องว่าซะเด้อนั่นมันก็ฮอดพู้นเนาะแล้วก็คันมันฝนตกอีกก็สิล้นท่วมหั้นแหละ นี่แต่ว่ามันอันนี้เนาะพี่น้องมันจั่งใด มันบ่มันหยุดตกแน่น่าสิเซาเนาะ อย่างน้ำพี่น้อง น้ำจนฮอดอันนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็มาลงมาใส่มองใส่อิหยังพี่น้องใส่มองใส่โง่อิหยังเนาะ เดี๋ยวบัดเทื่อข้อยอันนี้สิลองมาใส่เบ็ดนะพี่น้อง คนมาใส่มองใส่งูอิหยังก็หลายพี่น้องเด้อ ตอนนั้นน้ำฮอดกกตาลหั้นนะพี่น้องเคยมาถ่าย บัดนี้กลายกกตาลมาตั้งหลายเนาะ ป๊าดโธ่ เฮ็ดนาก็ ท่วมทุกปีพี่น้องแถวลุ่มเนาะ ท่วมตลอดเพราะว่ามันต่ำแถวนี้ เดี๋ยวสิพาลงย่างเบิ่ง อาจสิมีขุมมีหยังเนาะพี่น้อง ไปอยู่บ่วันดึก บ่ไปหรอก พู้นเนาะพี่น้องทางนั้นเขาก็ใส่งู เห็นอยู่บ่ หมดเนาะพี่น้องหมดมันหนีน้ำมา ย่างไปนี่ก็โอ้หมดครบหลายคือหยังนี่นะ แล้วก็หอยนี่ หอยเชอรี่ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องปีนี้อาจสิท่วมเนาะถ้าฝนตกมาเลย น้ำเซก็เต็มตลิ่งพี่น้อง เต็มฝั่งแล้วเนาะ น้ำเซทางนั้น มันก็เป็นเขาเนาะพี่น้องตอนนั้น ตอนทำอิฐหั้น ตอนเฮ็ดหั้นเนาะไถแล้วก็อันนี้ไถดินแห้งแล้วก็หว่านเลยเนาะ บัดยามมันใหญ่มาแล้วหญ้าหลายพี่น้องหญ้าคลุมเบิดเนาะ บ่รู้ว่าสิได้กินหรือบ่บัดนี้ หญ้าคลุมข้าวบ่ขึ้นน้ำยังมาท่วมแถวนี้อีกพี่น้อง อึดแล้วสาดจบเลย มาเบิ่งงูเนาะเขาใส่งูอยู่นี่ มีงูขอแนะหนึ่งจักใส่อีพอเราใส่ไว้เนาะ เขาใส่วันใด นี่เป็นงูเขาใส่พี่น้อง ท่วมหนักพี่น้องย่างไปพุ่นอีกก็ท่วมเนาะ แต่ว่านี่เขามันอันนี้แน่ แถวนี้แหละบ่อนมันท่วมก่อนหมู่แล้วมันต่ำเบื้องนี่ แต่พุ่นก็สิสูงเพิ่นว่ามันบ่ค่อยมีน้ำเนาะ นี่มันต่ำมันก็ท่วมก่อนหมู่ มันท่วมแต่เขตนี้ก่อนหมู่นะพี่น้อง ถ้าฝนตกอีกนี่คือท่วมคักคัก เนื้อถ่ายคุณภาพคลิปก็สิบ่ดีพี่น้องมันสั่นนำ ว่าบ่มีไม้กันสั่นถ่ายเลยเว้ย โอ้โธ่ท่วมนี่เนาะความลึกนี่ประมาณเพียงหัวเข่าแถวไร่นานี่ นี่ก็น้ำกำลังเริ่มอันนี้ขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้เขาก็เอาควายเอางัวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ คนเขาก็เอาควายเอางัวขึ้นเขาก็ย้ายไร่ย้ายนา แล้วก็เอาไปขึ้นพี่น้อง เขาเอาพื้นขึ้นอิหยังขึ้นเออเขาก่อเอาพื้นตามแคมเซเนาะ เดี๋ยวสิอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งนำตัวนั้น เขาเอารถเอารางขึ้นเนาะพี่น้องย้านน้ำท่วมนี่แหละ ไปเดี๋ยวเราจะสิขึ้นกันเนาะ โอ้น้ำมีทุกไร่ นี่ก็อยากท่วมมิดๆไปเลยพี่น้อง น้ำหลายพี่น้องปีนี้ เพราะพายุอิหยังเข้าแล้วเราก็บ่จื้อเนาะ น้ำมันท่วมหลายเบิ่งหญ้าพี่มันล้มทับข้าวเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าอันนี้เนาะ ข้าวนี่คือสิบ่ได้อันนี้ดอก เพราะว่าหญ้ามันล้มทับเบิดมันเกิดหลายกว่าเนาะ ถ้าเราเฮ็ดตอนมีน้ำนี่ถ้าฝนตกแต่กี้หั้นมันก็สิหญ้าบ่มีดอกแต่ว่านี่หญ้าฝนมันบ่ตกตอนน่ะ บัดนี้หญ้าก็เลยขึ้น เพราะว่าเฮ็ดนาหว่านนาดำมันก็สิ ก็สิ อันนี้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาจั่งซี้แหละน้ำท่วมจั่งซี้ก็ เสียแรงซื่อซื่อเนาะดำเบิด อันนี้ เออเบิดแรงแล้วว่าซั้น นี่ก็ยังว่าหว่านลงซื่อซื่อได้ส่ำใดก็เอานะพี่น้อง มีแต่ว่าถ้าดำตอนนาแซงเนาะนาแซงยังว่ามันบ่เสี่ยงน้ำท่วม เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอ เบิดส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปไผที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งตัวเก่าอันนี้เอารถเอาล่างขึ้นนะพี่น้องเขาก็เก็บพื้นตามแม่น้ำเซเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลยหน่อยหนึ่งเนาะ อ้าวเป็นยังบ่บับบับอยู่ ปลาพี่น้อง ปลาไปถือ เหมาะเนาะอีพอระยะมา นี่ก็เป็นปลาอิหยังเขาเอิ้นปลาเป็นปลาหยังวะปลาสกางบ่หรือปลาหยัง นี่ปลาคอนะพี่น้อง ได้สามสิบตัวดอก นี่ก็เบิดเนาะบ่ถึก ก็ถึก
โอ้มึงจะไปใกล้ลายมึงเหรอมึงว่ายน้ำเป็นน่ะ